นะพี่น้องความสุขที่ห้าใดจากการเดินทางมาที่เมืองฮงซาแขวงไชยบุรีอ่าตอนนี้เนาะวันที่มื้อนี้วันที่สิบสามเดือนสิบปีสองพันยี่สิบสี่อ่าอยู่ที่เมืองฮงซาเนาะหลังจากที่วันนี้วันที่สิบสองเพิ่นมีการอ่าจัดงานแข่งขันเหือช่วงเนาะอยู่ที่เมืองฮงซาประจำปีสองพันยี่สิบสี่อ่าและมื้อนี้วันที่สามวันที่สิบสามก็แล้วงานแล้วเพิ่นก็มาลงเวียกแล้วบัดนี้เกี่ยวเขาเนาะบัดนี้อันน่ะมีโอกาสได้ไกลมาทางนี้เนาะนี่แม่นบ้านบ้านอันนี้แม่นบ้านยังเกาะอันนี้สีบุญเฮืองเนาะแม่น้องบ้านสีบุญเฮืองอ่าสีกำลังเดินทางไปบ้านนักอ่าบ้านแทนคำเนาะบ้านแทนคำอยู่นั้นบุญโยผ่านมาเห็นอ่าเพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกเดี๋ยวบุญโยสิไปเก็บภาพเนาะเป็นภาพบรรยากาศอ่าของกันเก็บกู้เก็บเกี่ยวอ๋อลืมถอดกระเจแต่น่าจะบ่เป็นหยังเนาะเนาะอ่าโอเคบ่เป็นหยังกำลังเก็บกู้เก็บเกี่ยวผลผลิตแบบมีความสุขเลยมั้งแม่เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งทางพีเกี้ยวอ่าพ้องต้านเพิ่นจับกองไลฟ์สดอยู่พุ่น <laughs> เด้อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งทางนี้แม่พี่น้องบรรยากาศดีๆอย่างวะอ่าผู้ใดที่เข้ามาเบิ้งเนาะทักทายสบายดีบุญโยเด้ออ่าบุญโยขออนุญาตอ่าแอคท่าหน่อยนึงเนาะถ่ายรูปอยู่นี่สามารถเบิ่งเห็นอันน่ะไฟฟ้าพี่น้องไฟฟ้าห้องซ่าบ่อ่าบอนพลังงานอ่าไฟฟ้าโรงงานไฟฟ้าพลังงานความร้อนอ่าอยู่ที่เมืองฮงซาแขวงไชยบุรีเนาะบรรยากาศที่ดีเดี๋ยวอยู่สิย่างลงไปนี้เบิ่งโอ้พุ่นน่ะเขาเจ้ากำลังเฮ็ดบรรยากาศน่าอยู่เนาะบุญโยเสียงแหบแห้งหน่อยนึงอ่าเนื่องจากเมื่อวานนี้อ่าไลฟ์สดแล้วก็อ่าเบิ่งเหือช่วง <coughs> ว้า <laughs> ฮะ
ไปเล็กหน่อยนะหอบเขาเนี่ย
โอ้สบายดีสบายดีอ่าอันได้ก็ว่ายังก็โอ้พี่น้องเมียบรรยากาศดีขนาด อะไร อ๋อถ่ายแล้วบ่ นี่พี่น้องความสุข ห้าใด แมนบุญโยมักไล่มักไล่ และขอให้ทุกคนที่มีโอกาสได้เข้าไปเบิ่งวิดีโอนี้เนาะมีความสุขคือกัน อันนี้ เอฟ ซี บ่นี่นะ
เอฟ ซี
ฮู้จักแน่ฮู้จักไอ้บุญโยแน่
ฮู้จัก
วันนี้กินกะแลมปี
ว่าได้กินบ่
กิน
ได้กินผู้ละจักอัน
อันเดียว
อันเดียว
อันนี้เฮ็ด love you ไหม
แซ่บบ่เอาเฮ็ดจะได้เฮ็ด love you เฮ็ดจะได้ อ้าวเอายกมือขึ้นเย้ อ่ะเบิ้งวีโอว่ะเบิ้งกองวีโอ เออเอาหนึ่งสอง เย้อ่ะบ่พอใจเย้เย้เย้ดิเง โอ้สัญญาณบ่มีเพราะว่าลูกออกจากกองนี่ ออกไวไฟ มีแล้วบ่มีสัญญาณแล้วบ่ปะนี่ บ่แม่นมันนานไปแล้วบ่ มา ไลฟ์สดมาก็ได้ โอ้ <laughs> ได้บ่
นี่เข้ามาคืนแล้วเจอมันคาดไปแล้ว
อ๋อออกแล้วอ่ามันมัน
ออกแล้ว
กินเบียร์หลายแล้วมาเอาน้ำเบียร์ออก
อันนี้ความสุข
แค่นี้
มาเอาน้ำเบียร์ออก
สบายเนาะโทรศัพท์ละหน่วยแล้ววับ
เออ
เดี๋ยวนี้เที่ยวพร้อมนะครับ
เออ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ อ่า มื้อนี้วันอาทิตย์ ลงทุ่งนา
ไอ้ตะย่ามาบุญช่วงหาฮุกตาก็เลยว่ามาหอบเขาตอนพี่น้องฮุกตาก็ให้สัญญาหมดนี่น่ะ
ไอ้สัญญาบ่เนี่ย
พี่น้องกันกับผู้นั้นนู้นน่ะ ไอ้ผู้นี้นะอืมจะหลับรู้ไหม พ่อเหรอ
เอา
พ่อเหรอ
อายุโปรโมทให้พร้อมธนาคารเอซิลีดาดอกเบี้ยกระสุน ดอกอันอยู่อันข้างหน้าอีก
เออ
ดอกเข้า
ธนาคารเอซิลิดา
ถูกต้อง เฮ็ดเวียกอยู่เฮ็ดเวียกก็ได้ เวียก
เขาก็เป็น
ของเขาก็เป็น ปีนี้งามบ่เขาน่ะ
งาม
งามกว่าทุกปีบ่หรือว่าเป็นแบบนี้ทุกปีใบค่อนข้างไล่เนาะ
เออหลายแต่
อืม
ล้มนี่นะ
มันล้มเนี่ย
งามโพดเวลา
เออ
งามหลายแล้วมันจะเป็นอันห่วงน้อย
อืม
ใบมันหลายเนาะ
ใบไล่
ใบหลายแล้วก็มันน่ะเอาไปเลี้ยงใบก้อนบ่ได้ไปเลี้ยงมากนะ
แม่นเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดสวนมะม่วงมาโกนเด
อืม
ใส่ฝุ่นใส่
เสื้อคุณเสื้ออย่างละคุ้งงาม
พูน่ะพูน่ะพูน่ะพังนั้นจากให้ทั้งหมดนะ
สิบสาม
สิบสามให้ แล้วหมดแล้วบ่หรือยัง
ยัง
บอก
แล้วแล้วแต่ว่ายังจีฮู
เออถือว่าถือว่าทางหมดเฮามีสิบสามให้นี้เนาะ อ่ะพี่น้องมื้อหน้ามาแล้วมาแล้ว อ่ะฝากทีมเถอะค่อยจะถ่ายรูปออกก่อน
เดฟาวทีม
อ่า
สู้
เอาสู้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 ทุ่งนาเมืองฮงซ่าพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบสามเนาะเดือนสิบปีสองพันยี่สิบสี่ปุญโญมาทุ่งนาฮงซ่าเบิ่งน่ะบ่ให้เราว่างเถอะว่า <laughs> บ่ให้เราว่างเถอะปุญโญสิถ่ายทอดสดนะเบิ่งก็สิ อ่าแกเสียเนาะ อ่า พี่น้องบรรยากาศดีดีอย่างวะ
ไชยบุรีมาห้องซาก มาบุญช่วงเหือ
อ่า พอดีมาบุญช่วงเหือแล้วปุญโญก็มาแวะเบิ่ง โอ้มีความสุขสุด บรรยากาศนี่คือมาว่างไว้บนโฮมคักใช่ปะ เขาบ่แห้งโอ้มาปะแบบนี้น่ะ
ปันมื้อนี้แล้วดิ
ฮะ
ปันมื้อนี้
กะว่า
ฝากคนนี้เด้ซึ่งเจ้าสามคันนี่ดิ
อ้าวสู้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  พุ่น อ้าว บรรยากาศนี่เนาะพี่น้องเนาะหาเบิ่งได้ยากก็ บรรยากาศของ อ่า ลงทงลงท่าทั้งผู้เกี้ยวก็มีอยู่เนาะ ผู้เกี้ยวก็มีเกี้ยวอยู่พุ่น อ่าพุ่นน่ะทางนั้นพุ่น หาโอกาสเบิ่งยากเด้อ พุ่นน่ะผู้เกี้ยวเกี้ยวอยู่พุ่นน้องเห็นบ่ อ้าวอย่างนั้นแหละผมอยู่นำเสนอพี่น้องเนาะผู้ใดที่มีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งก็อ่าทักทายสบายดี อ่าคอมเมนต์กันเข้ามา เบิ่งอยู่ไสโอ้
นางฮันนี่ฮันนี่กับฮอกแม่ คืออัน
เบิ่ง
บุญอยู่ไปบุญอยู่ทายฮันนี่ฮันนี่กับฮอกเป็นเมื่อยเลยเด้อ
เบิ่งเอาอันนี้แม่ลิ้นอันนี้แม่ อืม โอ้ถ้ามันตกมาลด
เราเปียฝนมานี่ฮันนี่
เอาจับจับกองให้ไอ้บุญยูเอา เดี๋ยวเด้อ เอาจับดีๆจะยังท้ายวิดีโอดู
ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวบุญยูไอ้บุญยูเออจับไว้ซื่อๆเดี๋ยวไอ้บุญยูสีไทยสีอันเฮปปี้ฮะเบิ้งฮะฟัง
พี่วะ
สีดังบ่นี่ บริษัทมีได้บริษัทมีสภา
กล้องบางงามๆแม่
กองน้ำเนาะโอ้แจ้งเดี๋ยวเนาะ
อ่า
โอ้บรรยากาศ
เอาน้องน้องจับตัวนี้เอา
เป็นแบบนี้
เอาจับ
จับลูก
บักงามๆกล้องงามบ่เป็นงามงาม
งามบ่
งาม
ผู้ผู้ขี้ลายก็เป็นผู้งาม โอ้ยผู้ได้ทำตัวอย่างมากกว่า
ได้ดีเขาคัดนะสุดเสีย
อันนี้คันเฮ็ดจังซี่แล้วกินฮอดตอนอย่างน้อยโอ้ กินฮอดตอนอย่างน้อยโอ้
เอาฟองนี่มาใส่กระต๊าแบกเขา
พ้องกันไปใส่แล้ว
บาซ่า มิด
เอาคีไปเนี่ยปะบอนเอามีดเฮ็ด
กลับมื้อนี้เด้อ
ยังบ่ดอกมืออื่น อืม คันดังแล้วเต้นเลยคันมันดังนะ
เออ
หน้าดังเสื้ออ่ะ มันจักอันนั้นนิดนึงมันต้องแง่มันก่อน โอ้มือกลองดีขนาด งามบ่
งาม หน้าดำ นายเกาะแขน
ไปเอาได้แล้วพ่อจะเอา เป่าเป่ามันยังยากเอามีดมาเฮ็ดก่อนจึงเป่าง่ายตัวนี้เป่ายากนิดนึงเอาเป่าเบิ่ง บ่ต้องจับหัน
เป่าเป่าแถวพ้นตก
โอ้ยบ่ตกหรอก มันตกเราโทรหาไอ้ปุญญู เอาลองเป่าเบิ่ง
เอาแม่เลย
เอาเป่าเบิ่งอมลึกๆอมลึกๆอมลึกๆอมเข้าไป
อันนี้เอา
อมเลิกๆเบิ้งอมยูบอก เอออมเข้าไปพี่บ่บ่แป้งนี่ก่อน อมมาฮอดพี่ เออ อ่าบ่ดังเด้อ หน้าก็ยังดัง อ่า
ให้ภาษา เอาจ้า
อย่าบีบแห้งเดี๋ยวบีบแห้งมันแตกแล้วบ่ดังเด้ อมเข้ามาอีกเอาไปเลิกๆเอาเข้าไปในคุณ ให้มันเอาลมออกมาโอ้ให้มันลมออกมาโอ้มันจึงดังเอาเข้าไปอีก
เอาได้มาเป้า
<laughs>
อันนี้คือ อันนี้คือบ่ไปโฮบอันเขาลูกก็เลย
นุ่งเสื้อแขนยาวมาเด้โอ้ ไป ใครอยู่นอนไล่คนช่วยกันเนาะ
กินน้ำ
เอา ขอบใจขอบใจ
ไล่คนช่วยกันเลี้ยวไว้
อ่าไล่คนช่วยกันเลี้ยวไว้ดี ไปเมื่อก็เด้อปัญญา เอออยู่ดีมีแหง ได้เขาไล่ไล่ ยังบ่ทันกลับเป็นมือฮื้อมืออื่นพุ่นแหละ เพราะว่ามืออื่นตอนแรงมีอันเขาจะเอาแข่งขันนางงามนะ เอออยู่อยู่ไสยะ ที่ได้ไปลิ้นนำเขาเจ้าเด้
ท่านแต่งตัวไปประกวดสันติฮิปฮอปเขา
<laughs> ไป
เดินทางปลอดภัย
ไปขอบใจโอ้มียังอ่ะนี่อาหารบ่ อ๋อ
เพื่อปวงชน
เออ เจ้าเจ้าขอบใจได้น้ำแล้ว
ไปท้ายอยู่สัญญาต่อไปเลย
เออไปท้ายจุเสยะเพราะว่าวันที่สิบเจ็ดสิบแปดบุญทรงเฮือเสยะ วู้สาวหงสา หงสาพัฒนายุคใหม่ ซื่นใจที่ได้อยู่หงสา ดินแดนภูเขาป่า ท้องถิ่นดินนาป่าไม้มากมี ไผได้มาสุกุลาแดนนี้ ซื่นชีวี มีทรัพย์สินถิ่น ถ้าน้องมาจะพาขี่สร้าง ขายงา <laughs> อ้าวพี่น้องถ้าอยู่นี้จบอยู่นี้บัดนี้นะ เห็นบอกมีความสุขห้าโอกาสยากเลย <laughs> ห้องตันมาแต่อเมริกาอยู่อเมริกาเนี่ยบ่เห็นซ้ำอันนี้นะบ่ได้มาเลาะ แต่ว่ามาพอดีมาเจอช่วงเนาะก็ ครับ เดี๋ยวนี้นั้น ส่วนหลายเขาจะเขาดอนี่ที่เกี่ยวแล้วอ่าแต่ว่าเขาปี้เนี่ยบ่ทันเทื่อ เขาปี้มันก็สิเป็นยังกำลัง เคี่ยวบางอันก็ยังบ่ทันออกออกหน่อยนึงซื่อ เอาขอบใจขอบใจทุกคนอ่าบุญโยสิขออนุญาตเดินทางต่อก่อนพุ่นแหละเป้าหมายพวกเฮาก็สิไปบ้านอ่านะผ่านนาแกนคำเราไปบ้านนาปุ้งเนาะไปแว่บ้านแท่นได้บ้านแท่นเป็นบ้านเกิดของพ่อทองตันนี่ อ่ะ แต่แหละสำหรับคลิปนี้บุญโยจบเพียงเท่านี้เอาไว้ติดตามเบิ่งคลิปใหม่บุญโยถ่ายพี่น้องเบิ่ง โอเค ขอทุกคนมีความสุขเนาะแล้วก็ติดตามบุญโยตลอดไปเด้อ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บุญโยถ่ายคลิปในคลิปต่อไป